สวัสดีครับ วันนี้ครูหม่ำก็ได้มาไหว้พระประจำวันเกิดคือวันอังคารนะครับ องค์ใหญ่ครับที่วัดบางพลี อ่า บางพลีน้อยครับ ข้างวัดหลวงพ่อโตครับ ก็ มาไหว้ปีละครั้งสองครั้งครับผม ส่วนครูหม่ำก็จะมาสะสมครับเรียกว่า บุญที่ทำให้กับตัวเองครับไม่ได้ให้ใคร ก็ ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็แค่มีสองประโยชน์สั้นๆครับ ธรรมะก็คือธรรมชาติครับ ธรรมชาติครับธรรมะคือธรรมชาติ ส่วนข้อสองก็คือ ทำอย่างไรได้เช่นนั้นครับ ถ้าบุคคลไหนที่ตีโจทย์สองข้อนี้แตก สัจธรรมความเป็นจริงครับ ก็จะสามารถ เรียนรู้กับ สองประโยคนี้แต่ก็ชัดเจนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ แต่ละวันครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ การที่เรา จะมา เรียกว่าขอนั่นขอนี่ ในวันที่เรามาทำบุญทำทาน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เลิกครับ ต้องใช้คำว่าขอพรได้ แต่อย่าใช้คำว่าขอเฉยๆครับ ถ้าเราขอเฉยๆนี่เท่ากับว่าวันนั้นเราติดลบแต่ขอพร ได้ครับ เพราะอีกอย่างครับ ถ้าเราจะพูดอะไรทำอะไร ถ้าเราไม่มีกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จครับเขาเรียกว่าความจริงใจไม่มี ถ้าเป็นไปได้ครูหม่ำก็ขอแนะนำว่า ให้ใช้คำว่า จิตสัจจะสัจจะจิต ปัญญาสัจจะ ปัญญาสัจจะด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสติสัจจะ รู้สัจจะ ถ้าตีความหมายนี้ได้ ทุกอย่างแค่จะเป็นธรรมะอยู่ในตัวครับผม ตามหลักในพระพุทธศาสนาของเราก็ ให้เรายึดถือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณครับผม ก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระธรรมดา ก็ พุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ครับ แต่ถ้าใครรู้ธรรมะชัดเจนแล้วก็ อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระก็คือวันพระครับผม ก็เป็นพุทธกาลที่ท่าน พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า มีชาวประมงใช่ไหมครับได้ ออกไป หาปลาแล้วก็มีคนถามว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันอยู่ในศีลห้าใช่ไหมห้ามฆ่าสัตว์ พระพุทธเจ้าก็บอกได้บอกว่าเออมันบาป แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าไม่อันควร ท่านก็เลยได้ ให้มีศีลห้าไว้ แต่ท่านจะขอบอกว่าในช่วงเวลา อ่าเจ็ดหรือแปดวันทุกวันศีล ขอให้ชาวประมงงดการหาปลา ท่านไม่ได้บอกว่าบาปนะครับท่านบอกว่า ไม่อันควร แต่ท่านขอทุกวันศีลคือชาวประมง ไม่ออกหาปลาได้ไหมเว้นเฉพาะวันพระ แค่นั้นเองครับ แต่คาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือ อัตตาหินานาโถครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ ทำอย่างไร ก็ได้เช่นนั้น หรืออีกคำหนึ่งครับก็คือว่าเฮ็ดจังไดได้จังสั่นครับ ครูหม่ำก็ไม่มีอะไรครับทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบมีสติครับ เราตื่นเช้า แล้วก็ได้โอที เราไปสาย ก็อาจจะได้ใบเตือน แต่ถ้าเรา หายใจเข้าหายใจออกอย่างมีสติ ดูความอยากอย่างกับกินข้าวครับ กินพอประมาณ การเสพเดินโดยเห็นบุคคลที่แต่งตัวดูดีก็เสพ อันไหนที่เป็นคิดว่าดีเราก็เอาดูไว้เพื่อมาปรับปรุงแก้ไขในตัวเราในบุคลิก แต่เราไม่ต้องเลียนแบบเขาซะทุกอย่าง เป็นตัวเราที่สุดครับไม่ต้องไปเป็นตัวเขา ทุกอย่างธรรมชาตินี่ก็คือ มีเกิดแก่เจ็บตายก็เรื่องธรรมชาติ ไฟมันก็มีหน้าที่เผาไหม้ลมมันก็มีหน้าที่พัดไป น้ำมันก็มีหน้าที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ มันก็อยู่แค่นั้นครับเสียงแดดมันก็คือทำหน้าที่ของมันพอถึงเวลาพระอาทิตย์ก็ขึ้น ฝนถึงฤดูมันก็ตกครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับสิ่งใดที่มีการเกิดสิ่งนั้นก็ต้องมีการ แก่ เกิดแล้วก็ดับไปครับถ้ามีการเกิดแล้วก็ดับไปเหมือนกับดีใจก็ดีใจชั่วคราว รักก็รักชั่วคราว หลงก็หลงชั่วคราวปลื้มก็ปลื้มชั่วคราวครับ สวัสดีครับ